เรามาถึงช่วงเวลาสำคัญของปีพิธีกรรม สัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์แห่ใบลาน แล้วก็เป็นแปดวันสำคัญ คือตั้งแต่วันอาทิตย์แห่ใบลานไปสิ้นสุดวันอาทิตย์หน้าก็คือวันอาทิตย์ปาสกา วันแห่ใบลานเราระลึกถึงการที่พระเยซูเจ้าเสด็จเข้าสู่กรุงเยรูซาเล็ม และมีลักษณะพิเศษตามที่เราทราบคือพระองค์ประทับบนหลังลาเข้ากรุงเยรูซาเล็ม พระองค์ต้องการที่จะบอกว่าพระองค์ มีสถานะเป็นพระคริสต์เป็นพระบุตรของพระเจ้า และพระองค์ในฐานะที่เป็นชาวยิว พระองค์ก็จะไป กินปาสกากับบรรดาศิษย์ของพระองค์ในกรุงเยรูซาเล็ม ซึ่ง เป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่ ปฏิบัติเรื่อยมาตั้งแต่ช่วงเวลาที่โมเสสพาชาวอิสราเอลออกจากประเทศอียิปต์ การกินปาสกามีความหมายสำคัญสำหรับพวกเขา เพราะว่า ลูกแกะปาสกาที่ถูกฆ่า ได้ เป็นเครื่องหมาย ช่วยให้พวกเขาได้หลุดพ้นจากการเป็นทาส ช่วยพวกเขาไม่ต้องตาย เลือดของลูกแกะที่ทาวงกบประตู ฉะนั้นการกินเลี้ยงปาสกาของบรรดาชาวยิวจึงมี ความสำคัญอย่างยิ่ง และพวกเขาก็ยึดถือปฏิบัติเรื่อยมาแม้แต่พระเยซูเจ้าเอง พระองค์เข้ากรุงเยรูซาเล็ม และพระองค์ก็บอกกับบรรดาศิษย์ว่าให้ไปเตรียม สถานที่ที่พระองค์จะกินปาสกากับพวกเขา ซึ่ง ศิษย์สองคนล่วงหน้าไปแล้วก็เตรียม เตรียมลูกแกะเตรียมสถานที่ เพื่อว่าเมื่อถึงเวลาแล้วพระองค์จะได้กินปาสกากับพวกเขา นี่เริ่มต้นตั้งแต่วันอาทิตย์ใบลาน ซึ่ง เป็นแปดวันสำคัญที่พวกเราทุกคนบรรดาคริสตชนก็จะ ร่วมระลึกถึงเหตุการณ์นั้น การเข้ากรุงเยรูซาเล็มของพระเยซูเจ้าครั้งนี้เป็นเหตุการณ์สำคัญ เพราะว่า บรรดาชาวยิวคาดหวังว่าพระองค์จะเป็น เป็นผู้ที่ช่วยพวกเขา แต่การ เข้ากรุงเยรูซาเล็มของพระเยซูเจ้าครั้งนี้ พระองค์มีความหมายว่าพระองค์จะ นำพาบรรดาชาวยิวนำพาพวกเราทุกคนคริสตชน ให้หลุดพ้นจากการเป็นทาสของบาป และก็ได้รับ ชีวิตนิรันดรได้รับ ชีวิตใหม่ นี่เป็นความหมาย ที่พระเยซูเจ้าพระองค์ต้องการที่จะทำให้เป็นจริง ในช่วงสัปดาห์นี้ นี่เป็นการเข้ากรุงเยรูซาเล็มของพระเยซูเจ้าซึ่ง แน่นอนพวกเขาเหล่านั้นถือกิ่งไม้มาโหมาโบกชูด้วยความชื่นชม มีบางคนเอาเสื้อผ้ามาปูตามทางตามที่บันทึกไว้ แต่พวกเราคริสตชน ก็จะร่วมในเหตุการณ์นั้นด้วยความชื่นชมยินดีในความหมายใหม่ว่า พระเยซูเจ้าจะเป็นผู้นำความรอดพ้นมาสู่ชีวิตของพวกเราคริสตชนทุกๆคน หลังจากที่สัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์เริ่มต้นขึ้นสัปดาห์พระมหาทรมานเริ่มต้นขึ้น ความสำคัญจะไปอยู่ที่ตรีวานปาสกาซึ่งหมายถึงวันพฤหัส วันศุกร์และวันเสาร์ที่เรารวมเรียกว่าเป็นตรีวานปาสกา ในวันพฤหัสศักดิ์สิทธิ์ในภาคเช้า อาคารสังฆมณฑลกรุงเทพของเราก็มีพิธีสำคัญก็คือการ รื้อฟื้น ศีลบวชของบรรดาพระสงฆ์และในพิธีรื้อฟื้นนั้น ก็ยังมี การเสกน้ำมันศักดิ์สิทธิ์ซึ่ง น้ำมันศักดิ์สิทธิ์จะประกอบด้วยน้ำมันสำหรับ ผู้เตรียมเป็นคริสตชน น้ำมันสำหรับการเจิมผู้ป่วยและน้ำมันคริสต์มาสซึ่ง น้ำมันทั้งสามประการนี้ล้วนแต่มีส่วนเกี่ยวข้องกับบรรดาชีวิตของผู้เป็นคริสตชน การเสกน้ำมันในภาคเช้าการรื้อฟื้น คำสัญญาของบรรดาพระสงฆ์ก็เป็น พิธีที่มีความหมายสำหรับบรรดาพระสงฆ์เองและบรรดาพี่น้องคริสตชนทุกๆคน ตรีวันปัสกาเริ่ม อย่างจริงจังในช่วงเย็นของวันพฤหัส ทุกๆวัดก็จะมีพิธีบูชามิสซาซึ่งในพิธีบูชามิสซา ของวันพฤหัส ก็จะเป็นการรื้อฟื้นการกินปัสกาของพระเยซู พระองค์อยู่กับบรรดาศิษย์และกินปัสกากับพวกเขา ก่อนการกินเลี้ยงปัสกาเราทราบดีว่าพระเยซูเจ้าเองได้ทรง สอนบรรดาศิษย์ ด้วยบทเรียนสำคัญก็คือพระองค์ล้างเท้าให้พวกเขา และพระองค์ก็ร่วมโต๊ะกินปัสกา เราใช้ คำว่าการกินปัสกาของพระเยซูเจ้าเป็น Last Supper เป็นการทานอาหารมื้อสุดท้าย มันเป็นมื้อสุดท้ายของพระเยซูที่กินปัสกาก็จริง แต่ว่ามันเป็น เป็นปัสกาใหม่ มันเป็นปัสกาครั้งแรก ของพวกเราทุกคนที่ เราไม่ได้กินลูกแกะปัสกา พระเยซูเจ้ากินแกะปัสกากินขนมปังไร้เชื้อดื่มเหล้าองุ่น แต่พระองค์ได้เปลี่ยน แผ่นปังไร้เชื้อนั้นให้เป็นพระกายของพระองค์เปลี่ยนเหล้าองุ่นให้เป็นพระโลหิตของพระองค์ มันจึงเป็นปัสกาครั้งแรกของพระเยซูเจ้าที่เป็นปัสกาใหม่ มีความหมายใหม่สำหรับพวกเราคริสตชนทุกคน เราไม่ได้กินลูกแกะแล้วแต่ เราได้ มีโอกาสที่จะ ทานหรือกิน เนื้อของพระเยซูเจ้าผ่านทางปังไร้เชื้อนั้น นี่เป็นสิ่งที่มีความหมายที่เราเริ่มต้นตั้งแต่ใน ค่ำของวันพฤหัสศักดิ์สิทธิ์ ในค่ำวันพฤหัสศักดิ์สิทธิ์ยังมีช่วงเวลาที่เราจะ คิดถึงศีลมหาสนิท ซึ่งเป็นปาสกาใหม่ เป็นการที่พระเยซูเจ้าพระองค์ได้บอกให้กับบรรดาศิษย์ กระทำเช่นนี้ อยู่เสมอ โมเสสได้บอกชาวยิวให้กินปาสกากินลูกแกะปาสกาทุกปี เพื่อระลึกถึงเหตุการณ์สำคัญที่พระเจ้าได้ช่วยพวกเขาช่วยบรรพบุรุษของพวกเรา แต่พระเยซูเจ้าเองก็บอกกับบรรดาศิษย์ว่า ให้กินปาสกาใหม่ ทำกิจการนี้ทุกครั้ง เพื่อเป็นการระลึกถึง สิ่งที่พระองค์ได้ทรงกระทำและเป็นการรื้อฟื้น การที่พระเยซูเจ้าเองจะอยู่ กับพวกเราทุกคนผ่านทางศีลมหาสนิท นี่เป็นสิ่งที่เราจะ ร่วมกันในค่ำวันพฤหัสศักดิ์สิทธิ์ครับ ตามประวัติศาสตร์เราทราบดีว่าหลังจากที่พระเยซูเจ้าเองได้กินปัสกากับบรรดาศิษย์แล้ว พระองค์รู้ดีว่าเวลาของพระองค์มาถึงแล้วพระองค์ ได้ไปภาวนาที่ สวนมะกอกพร้อมกับบรรดาศิษย์และที่นั่นเองที่พระองค์ถูกจับ เนื่องจากว่าสถานการณ์ในเวลานั้น พระองค์พอจะมองออกแล้วว่าพระองค์เวลาของพระองค์มาถึง การถูกจับกุมของพระองค์จะนำ ไปสู่การทรมานและการสิ้นพระชน เพื่อว่า พระองค์จะได้ กลับคืนพระชนมชีพ ในคืนวันพฤหัสศักดิ์สิทธิ์นั้นพระเยซูเจ้าเองถูกจับกุมและเราก็มีธรรมเนียมที่จะอยู่กับพระเยซูเจ้า ผ่านทางศีลมหาสนิทมีช่วงเวลาที่เราจะเฝ้าศีล คิดถึง พระทรมานของพระเยซูเจ้าในค่ำวันนั้น ข้ามไปสู่วันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์วันที่เราคิดถึงพระทรมานและการสิ้นพระชนของพระเยซู พระองค์ถูกจับกุมใน ในค่ำวันพฤหัสและเช้าวันศุกร์พระองค์ก็ถูกส่งตัวไป หาปิลาต และต่อหน้าปิลาตนั้น ปิลาตก็ ไต่สวนและก็เห็นว่าพระเยซูเจ้า ไม่ได้มีความผิดร้ายแรงจนถึงกับต้องถูกลงโทษให้ถึงประหารชีวิต แต่เป็นบรรดาชาวยิวเองที่พวกเขาตะโกนบอกว่า พวกเขาไม่มีกษัตริย์ อื่นใดนอกจากซีซ่า พระเยซูเจ้าไม่ใช่กษัตริย์ของพวกเขาและก็อยากจะให้พระองค์ถูกนำตัวไปประหารชีวิต เป็นการลงโทษประหารชีวิตโดยบรรดากลุ่มผู้นำชาวยิวและบรรดาชาวยิวที่ ต้องการให้ประหารชีวิตพระเยซูเจ้า จึงเป็นที่มาของการที่พระเยซูเจ้าเองจะต้องแบกไม้กางเขน และพระองค์ถูกตรึงบนไม้กางเขน พระองค์สิ้นพระชนม์เวลาประมาณบ่ายสามโมงและจึงเป็นธรรมเนียม ที่บรรดา พี่น้องคริสตชนจะระลึกถึงการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูในช่วงเวลานั้นๆ ปัจจุบันตามวัดอาจจะ ไม่สะดวกที่จะจัดพิธีมิสาจัดพิธีนมัสการกางเขนเวลาบ่ายสามโมง เลื่อนไปจัดตอนค่ำเพื่อบรรดาคริสตชนจะได้มา ร่วมในพิธีนั้นแต่เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นในเวลาบ่ายสามโมง พระองค์สิ้นพระชนม์ และนำ ร่างของพระองค์นำศพของพระองค์ไป บรรจุไว้ใน หลุมฝังศพ เพราะว่าเหตุการณ์นี้ต้องเกิดขึ้น ก่อนวันสัปบาโตจะเริ่มเริ่มต้นขึ้นก็คือพระอาทิตย์ตก ตกดินของเย็นวันศุกร์นั้น นี่เป็นเหตุการณ์ที่เราจะ ร่วมระลึกถึง ด้วยกันในวันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์ครับ ในวันเสาร์ศักดิ์สิทธิ์จะเป็นวันที่เราไม่มีพิธีใดๆเลยเนื่องจากว่า เป็นวันที่พระเยซูเจ้าเองสิ้นพระชนม์และรอคอย ช่วงเวลาของการกลับคืนชีพ มารีมักดาเลนาได้ไปที่หลุมฝังศพในเช้าตรู่ของวันอาทิตย์และ แล้วก็ไม่ได้พบศพของพระเยซูเจ้าในหลุมฝังศพนั้นพระศาสนาจักรจึงมีธรรมเนียมปฏิบัติกันว่า ตั้งแต่พระอาทิตย์ตกดินของ วันสัปบาโตก็คือเย็นวันเสาร์ ในคืนวันนั้นจนถึงเช้าตรู่ของวันอาทิตย์ เวลาใดเวลาหนึ่งเป็นช่วงเวลาที่พระเยซูเจ้ากลับคืนชีพและเป็นธรรมเนียมของพระศาสนาจักรเรา เราจัด พิธีมิสาสมโภชการกลับคืนชีพของพระเยซูเจ้าในค่ำของวันเสาร์ ฉะนั้นในค่ำวันเสาร์จะมีพิธีหลายอย่างที่มีความหมายเริ่มตั้งแต่ พิธีตื่นเฝ้า โดยเริ่มต้นด้วยการ ในท่ามกลางความมืดของ ของบริเวณที่จะจัดพิธีจะมีแค่กองไฟที่ถูกจุดขึ้น เพื่อจะบอกว่า ในท่ามกลางความมืดนั้นมีแสงไฟ ที่จะมาขับไล่ความมืด และแสงไฟนั้นก็คือพระเยซูเจ้าผู้ทรงกลับคืนชีพ หลังจากที่เสกไฟแล้ว ก็จะมี การ เสกเทียนปาสกาพร้อมกับจุดเทียนปาสกาจากไฟที่เสกนั้น ในช่วงแรกจุดเทียนปาสกาเพียงเล่มเดียวและพระสงฆ์ก็จะชูเทียนและบอกว่า นี่คือแสงสว่างของพระคริสตเจ้า ในท่ามกลางความมืดมีพระเยซูเจ้าเป็น เทียนเล่มแรก เป็น ชีวิตที่กลับคืนจากความตาย และพี่น้องคริสตชนทุกคนก็จะเดินตามเทียนปาสกาเข้าสู่ภายในวัด และใน บริเวณ ภายในวัดนั้น เทียนปัสกาจะถูกชูขึ้นและบอกว่านี่คือแสงสว่างของพระคริสตเจ้า และเวลานั้นเองที่พี่น้องคริสตชนทุกคนจะจุดเทียนจากเทียนปัสกา มีความหมายว่าทุกคนได้รับแสงสว่างจากพระเยซูผู้เป็น ผู้นำชีวิต แสงสว่างที่ทดแทนชีวิตของพระเยซูเจ้าที่จะ นำพาพี่น้องคริสตชนทุกคนให้มีชีวิตใหม่ แล้วก็เมื่อ นำเทียนปัสกาไปสู่บริเวณหน้าพระแท่นก็จะชูเทียนขึ้นพร้อมกับพี่น้องสัตบุรุษที่จะเข้าประจำที่นั่ง พระเยซูทรงเป็นแสงสว่างของทุกคน เป็นพิธีที่มีความหมายว่าพระเยซูเจ้าได้ทรง เอาชนะความตาย เป็นผู้นำชีวิตและประทานชีวิตให้กับพี่น้องคริสตชนทุกคน หลังจากนั้นก็จะเป็น เป็นช่วงเวลาแห่งการ ฟังพระวาจาของพระเจ้า ซึ่งเราเรียกว่าเป็นพิธีตื่นเฝ้า พระวาจาของพระในคืนวันนั้น จะถูกคัดมาเพื่อเล่าเรื่องราวที่เป็นประวัติศาสตร์แห่งความรอดตั้งแต่ การสร้างของพระเจ้า การนำพาให้บรรดาชาวยิวหลุดพ้นจากการเป็นทาสซึ่งมาจากหนังสืออพยพ ที่ จะอ่านเพื่อรื้อฟื้นเหตุการณ์สำคัญ ปาสกาครั้งแรก ที่ พระเป็นเจ้าได้ให้บรรดาชาวยิวได้กระทำ ซึ่งจะนำพามาสู่ปาสกาของพระเยซูเจ้าซึ่งมีความหมายใหม่ หลังจาก การตื่นเฝ้า รอคอยฟังพระวาจาของพระจนถึงพระธรรมใหม่ ก็จะเห็นความ งดงามของพิธีกรรมก็คือว่า ก่อนหน้านั้น ในช่วงพระธรรมเก่าก็เป็นเนื่องจากเป็นการรอคอย เทียนบนแท่นจะยังไม่ถูกจุดทั้งหมด แต่พอถึงพระธรรมใหม่ซึ่งเป็นเรื่องราวของพระเยซู จะมีเทียนที่ถูกจุดทั้งหมด มีแสงสว่าง มีเสียงระฆังเพื่อบ่งบอกว่าการกลับคืนชีพของพระเยซูเป็นความชื่นชมยินดีของพระศาสนาจักรทุกคน พิธีในค่ำวันเสาร์ยังมีความหมายอีกเป็นการรื้อฟื้น ศีลล้างบาปของ พี่น้องคริสตชนทุกคน และหากวัดใดที่ได้เตรียมบรรดาคริสตชนสำรอง ในค่ำวันนั้นก็จะมีพิธีโปรดศีลล้างบาป ซึ่งมีความหมายพิเศษสำหรับผู้ที่ได้เตรียมตัวมาตลอดทั้งปี คืนนั้นเขาจะได้รับ การชำระล้าง ได้กลับกลายมาเป็นลูกของพระเจ้า เป็นความชื่นชมยินดีทั้งของบรรดาคริสตชน ที่ เป็นคริสตชนเก่าและบรรดาคริสตชนใหม่ที่จะมีโอกาสได้รับพระพรแห่งศีลล้างบาป คืนวันเสาร์ศักดิ์สิทธิ์จึงเป็น คืนแห่งความชื่นชมยินดีของบรรดาพี่น้องคริสตชนทุกคน ที่ ผ่านทางศีลล้างบาป ทุกคนได้รับชีวิตใหม่ เป็นชีวิตที่พระเยซูเจ้าได้ทรงนำพาพวกเขาให้หลุดพ้นจากการเป็นทาสจากบาป และช่วยให้เขาได้ มีอิสระและมีชีวิตใหม่ นี่เป็นพิธีกรรมที่อยู่ในค่ำวันเสาร์ศักดิ์สิทธิ์ครับ สำหรับวันอาทิตย์ปาสกาก็เป็นการ การ ระลึกถึง ช่วงเวลาที่พระเยซูเจ้าพระองค์กลับคืนชีพจากความตาย เป็น ชัยชนะของพระองค์ที่มีเหนือความตาย ซึ่งมีความหมายว่าพระองค์ทรงเอาชนะบาป บาปซึ่งเป็นบ่อเกิดแห่งความตายนั้น พระเยซูเจ้าได้ทรงเอาชนะแล้ว และการกลับคืนชีพของพระเยซูเจ้าในเช้าตรู่ของวันอาทิตย์นั้น ชีวิตใหม่ของพระองค์นั้นก็เป็น ชีวิตใหม่ของ บรรดาคริสตชนทุกๆคน พระเยซูก้าวสู่ความตาย มีชีวิตใหม่ และพระองค์ให้ผลของการมีชีวิตใหม่นั้น มาถึงพวกเราคริสตชนทุกๆคน จึงเป็น วันเวลาแห่งการชื่นชมยินดีของพวกเราคริสตชนครับ วันปัสกามาถึงแล้วนะครับ แล้วก็เป็นวันที่ ไม่ใช่ เกิดขึ้นในอดีต แต่ปัสกาคือ การกลับคืนชีพของพระเยซูเจ้า และมีผลปัจจุบันถึง พวกเราทุกๆคน โอกาสปัสกาการกลับคืนชีพของพระเยซูเจ้าในปีนี้ จึง ขอพี่น้องทุกๆท่าน ได้รับชีวิตใหม่ ที่พระเยซูเจ้าประทานให้ ชีวิตใหม่นี้ต้องดำเนินต่อไปด้วยตัวของพี่น้องเอง ด้วยความคิดใหม่ ด้วยทัศนคติ ด้วยความตั้งใจใหม่ พระเยซูเจ้าได้ทำลายชีวิตเดิมไปแล้ว และพระองค์ให้เราได้มีชีวิตใหม่ ก็ขอ ความ ตั้งใจ ความเอาจริงเอาจังในชีวิตของพี่น้องทุกๆคน ที่จะให้พระเยซูเจ้าทรงเป็นผู้นำทางในชีวิต เพื่อชีวิตจะได้เต็มไปด้วยความดีงาม ความชื่นชม ความสุข ปัสกาจึงมีความหมาย และต้องการให้ความหมายนั้นเกิดขึ้นกับ พี่น้องทุกๆคน สุขสันต์วันปัสกาแด่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ